ต็มเลยพุ่นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เต็มเลยพุ่นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากน้อย โอ้ย เสียดายต้นบักส้มโอ โอ้ยเฮ้ย ว่าจะได้กินสุกไม่ได้กินตัวนี้ <laughs> สวยทำไมเนี่ย สวยดีพุ่นน่ะไม่ได้บอกหวยเด้ออยู่ใบมันจะซื้อ เห็นไหม ดอกมันงามงามเนาะพุ่นน่ะ หอมหอม เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากน้อย ที่ละแซงที่ละเหี่ยวลงดอกพุ่นน่ะพุ่น แซงมันย้ายนะ ย่านตายอยู่มันแหน่หมากมันนี่แก่ซ้ำ ก็สิโตน ฝนตกหลาย เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากน้อย พี่น้องเบิ่งดอกส้มโอเนี่ย แต่สิโตนมันเหี่ยว น้ำท่วมมัน ฝนตกหลายมันเลย ตายเลยเป็นหากมันน้ำท่วมหากมัน ว้าชื่นใจ ผู้ใดเคยดมบ่ดอกส้มโอหอมหอมหอมอีหลีเด้อเว้ย นี่แมลงแห้งหอม โอ้ยเฮ้ย ว่าจะได้กินสุกไม่ได้กินตัวนี้ ว้าชื่นใจ ผู้ใดเคยดมบ่ดอกส้มโอหอมหอมหอมอีหลีเด้อเว้ย นี่แมลงแห้งหอม เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากน้อยเต็มเลยพุ่นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เต็มเลยพุ่นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เหี่ยวเบิดใบเป็นดอกใบแล้วเหี่ยวลงเบิดแล้ว ตกดีคักฝนก็เลย ยามแล้งก็แล้งยามตกก็ตก สวยแท้ปะเนี่ย สวยดีพุ่นน่ะแต่เสียดายนะนี่กำลังเหลืองกำลังเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้ว แล้ว พี่น้องเบิ่งดอกส้มโอเนี่ย แต่ตัวมันเหี่ยว น้ำท่วมมัน แต่เสียดายนะนี่กำลังเหลืองกำลังเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้ว แล้ว เหี่ยวเขาเบิดดกดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากน้อยก็จะบก ปลูกโดยเสียดายซ้ำนี่อุ้ยมีเลข2ด้วยเลข7ด้วย ฝนตกหลายมันเลย ตายเลยเป็นหางมันน้ำท่วมหางมัน โอ้ เสียดายต้นบักส้มโอ เต็มเลยพุ่น หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เหี่ยวเบิดใบเป็นดอกใบแล้วเหี่ยวลงเบิดแล้ว ตกดีคักฝนก็เลย ยามแล้งก็แล้งยามตกก็ตก สวยแท้ปะเนี่ย สวยดีพุ่นน่ะเสื้อด้วยพี่เสื้อ พี่น้องเบิ่งดอกส้มโอเนี่ย แต่ตัวมันเหี่ยว น้ำท่วมมัน ว้าชื่นใจ ผู้ใดเคยดมบ่ดอกส้มโอหอมหอมหอมอีหลีเด้อเว้ย นี่แมลงแห้งหอม สวยแท้ปะเนี่ย สวยอีหลีพุ่นน่ะ สายกล่องน้ำผีเสื้อลายตาพี่น้อง นี่เด้อ ว้ายชื่นใจ ผู้ใดเคยดมบ่ดอกส้มโอหอมหอมหอมอีหลีเด้อเว้ย นี่แมลงแห้งหอม เสื้อด้วยพี่เสื้อ โอ้ย เสียดายต้นบักส้มโอ แต่เสียดายนะนี่กำลังเหลืองกำลังเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้ว แล้ว เสื้อด้วยพี่เสื้อ ฝนตกหลายมันเลย ตายเลยเป็นหางมันพุ่นน่ะน้ำท่วมหางมัน เต็มเลยพุ่นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากหน่อยได้บอกหวยเด้ออยู่ใบมันจะซื้อ เห็นไหม ดอกมันงามงามเนาะเพิ่นน่ะ หอมหอม ว้ายชื่นใจ ผู้ใดเคยดมบ่ดอกส้มโอหอมหอมหอมอีหลีเด้อเว้ย นี่แมลงแห้งหอม ที่ละแซงเลยที่ละเหี่ยวลงดอกพุ่นน่ะพุ่น แซงมันย้ายนะ เขาจะบก ปลูกโดยจะได้ซ้ำนี่อุ้ยมีเลขสองด้วยเลขเจ็ดด้วย สวยใช่ปะเนี่ย สวยดีพุ่นน่ะแต่เสียดายนะนี่กำลังเหลืองกำลังเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้ว แล้ว เนี่ยเขาเบอร์โดกโดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ่นหมากหน่อย โอ้ย เสียดายต้นบักส้มโอ โอ้ยเฮ้ย ว่าจะได้กินสุก บ่ได้กินตัวนี้ เหี่ยวเขาเบิด ดกดกดอกมันน่ะ เต็มเลยพุ้น หมากน้อย โอ้ย เสียดายต้นบักส้มโอ เต็มเลยพุ้นน่ะ หอมหอมนะดอกส้มโอแม่ โอ้ยเฮ้ย ว่าจะได้กินสุก บ่ได้กินตัวนี้ ฝนตกหลาย มันเลยตายเลย เพิ่นหากมันพุ้นน่ะ น้ำท่วม